ช่อพรรณิกาลั่นถ้ารอบนี้ยุบพรรคก้าวไกลครั้งต่อไปเจอนายกชื่อรังสิมันต์โรม ช่อพรรณิกาลั่นกลางเวทีขอนแก่นถ้าครั้งนี้ยุบพรรคก้าวไกลรอบหน้าเจอนายกชื่อรังสิมันต์โรมจะยุบอีกกี่รอบพวกเราก็ไม่ตาย ที่สวนราชดานุสรณ์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลขึ้นเวทีปราศัยใหญ่พร้อมเปิดตัวนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้า นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าและนางสาวพรรณิกาวานิชคณะกรรมการบริหารคณะก้าวหน้าเป็นผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกล ช่วงหนึ่งของการปราศัยนางสาวพรรณิกาได้กล่าวอย่างดุเดือดว่าที่พวกมึงยุบพรรคกูขออภัยไม่สำเร็จ วันนี้พวกเรากลับมาแล้วที่ขอนแก่นและไม่มีวันสำเร็จ คุณไม่มีสิทธิ์ตัดสิทธิ์ทางการเมืองของไทยจากใจประชาชนได้ วันนี้พรรคก้าวไกลตั้งเราเป็นผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้ง ขอโทษนะคะถ้าครั้งนี้ยุบพรรคก้าวไกลตัดสิทธิ์พิธาขอเตือนว่าครั้งหน้าได้เจอนายกรังสิมันต์โรมระวังคนบางคนจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่นะคะ ไม่อยากได้นายกพิธาอยากได้นายก hardcore แบบรังสิมันต์โรมใช่ไหม ขอให้โชคดีแล้วกันจะยุบอีกกี่รอบพวกเราก็ไม่ตาย